กังวลไหมครับลุง
ไม่กังวลครับผม ก็เรื่องที่ตบแรมโบ้
อืม
ผมก็โอเคเพราะวันนั้นผมเพียงแต่ตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าวันนั้นหลังจากผมตบแล้วผมก็ไปมอบตัวแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าผู้กรณีผมจะดำเนินคดีผมช่วยโทรหาผมหน่อย
อืม
ผมจะมามอบตัวมีบันทึกประจำวันเรียบร้อยแต่ทีนี้ผมมาตำหนิว่าทำไมไม่โทรหาผมปล่อยให้ออกเป็นหมายจับได้อย่างไร ผมขอตำหนิอันนี้จริงๆไม่มีหมายเรียกไม่มีก็เจ้าหน้าที่ไปควบคุม
มีหมายเรียกก่อนไหมครับ
ไปเชิญผมมานี้ไม่ได้ควบคุมไปเชิญผมมานี้ด้วยมีหมายจับ
อืม
จากคดีสน.ดุสิต
อืม
แล้วเราเรารู้ไหมครับว่าเขามีการแจ้งความอะไรไว้
นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะฮะผมไม่ทราบเพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่หนี ก็คือโทรหาผมผมก็มอบตัวก็แค่นั้นก็เราสู้กัน มีอะไรเราคุยกันมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ว่าต่างส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรกับเขาไม่มีอะไรอคติกับเขา ผมถือว่าเขาเป็นคนเสื้อแดงที่ในฐานะเป็นผู้ชายที่เคยพึ่งพากินข้าวหม้อเดียวกันแล้วทำไมพอถึงจุดจุดหนึ่งต้องไปเหยียบหัวคนหนึ่งเพื่อเอาตัวรอด